อยู่กันในแมป อ้าว
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
โฟร์ ไอ้โฟร์
กูไม่ได้เรียก
เดี๋ยวโฟร์เรื่องมาไททัน
ใช่
โอเค
ใช่เรากำลังอยู่ในไททันเลย
ขออนุญาตนะฮะว่าสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมเอเทนนะฮะกับรายการ Aten Creative เหมือนเดิมนะฮะอยู่กับโฟร์ โฟร์เพีย
ว่าแต่กูเป็นตัวอะไรวะ
ผีตายโห้งไง
ไม่ใช่โอ้
วันนี้อยู่กับโฟร์นะ
นี่คือ สิ่งที่เรา
ต้องหาใช่ไหม
ค้นพบนะครับจากเรือบ้างเรือที่เราอยู่นี่ นี่ครับ
นะครับ เกมชิ้นนี้ไม่เปิดไฟฉายไม่ได้นะ
นี่ครับ zero พื้นที่
ทางแบบ นี่
อันนี้คือด้านซ้ายนี่คือพื้นที่ ด้านล่างสุดของ เสียงอะไร
ไป นะฮะ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Gmod นะฮะอยู่กันในแมป อ้าว
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เอาเหี้ย ไอโฟร์ ไอโฟร์
กูไม่ได้เรียก
ไอ้เหี้ยคำว่าเราออฟไลน์โฟร์
มืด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 หมดเลย
ไอโฟร์เราเปิดไฟฉายไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซ่อมไฟซ่อมไฟ
ไอ้เหี้ยเปิดมามึงไปเหี้ยไฟดับเลย
มี
กดอะไรไม่ได้หรอ
กูรออยู่รออยู่รอก่อน ไปดูไปฝั่งนู้นไปดูฝั่งนู้น มองไม่เห็นเลย
ไอ้เหี้ยไฟฉายแม่ง ใช่ไอ้เหี้ยไฟฉายตากบไอ้เหี้ย
กู ยังไม่รู้เรื่องเลย
เออ
ฮะเกิดอะไรขึ้น
ไม่มืด เฮ้ยไม่มืด อ๋อ
มีไหนไหน
ทีนี้ ซ่อมอย่างเพื่อน
โอเคกูเปิดระบบอยู่เปิดระบบอยู่
อะไรเพื่อนเอาซ่อมให้เสร็จเพื่อน
เดี๋ยว
เฮ้ย ติดยังวะ
ระยะทางเหรอเขาไม่เคยบอกละ ลืมอ่านคู่มือ
โฟร์ตอนนี้ไฟดับ
ลืมอ่านคู่มือ
ไอ้โฟร์
อ๋อรอนี้ก่อนรอเดี๋ยวขึ้นอีก เฮ้ยเสียงอะไร
โฟร์
เสียงอะไรอ่ะ วันนี้เสียงไหม
คนดูโฟร์กำลังทำแบตเตอรี่อยู่ มันต้องมีตัวอะไรสักอย่างเข้ามาในเรือเราโฟร์
กูไม่รู้กูมองไม่เห็น
มันเปิดไฟฉายไม่ได้วะ อย่างนี้ต้อง
เดี๋ยวกูเปิดให้เดี๋ยว
เอเค เอาไอ้ใส่ไม่ได้
<laughs>
โอ้เสกเอ้ยเคยไม่ได้
ความมืดมันครอบงำเดี๋ยว restart เกมก่อนออกก่อนออกก่อน
อ้าว อ้าว บอกแล้ว
เริ่มเกมใหม่เออ โอเคนั้นเริ่มเกมใหม่แป๊บนึง
บอก
อยู่ในพูนี่แหละ
บอกแล้วให้เปิดไว้
ไม่มันบังคับอันนี้
แย่ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว take สองครับ take สอง อะไรโฟส
อ๋อนี่เป็นน่าคือตรงนี้น่าจะเป็นปั่นไฟดูทรง อ๋อมันต้องกดนี้มันต้องกด
กดเลย
นี่กดนี่ถึงจะปั่นไฟได้กดตรงนี้เห็นในตรงแนวนอนด้านล่างนี่ไหม กดตรงนี้ แล้วมันก็จะขึ้นเอจีจะขึ้นตรงนี้
โอ้
มันลดลงเรื่อยๆวะ
มันลดลงเรื่อยๆโฟสไปรีบทำงานเถอะเพื่อนแล้วเดี๋ยวกูคุมไฟเองไปเถอะ แต่มันเพิ่มเยอะอยู่นะ
เออวะแม่งลดเรื่อยๆเดี๋ยว ทำงานโลกทำงาน
โอเค
ออกไปไม่ได้ อันนี้คือเปิดอะไรวะ โอ้คาเมล่าอันนี้คืออะไร
ไปเลยโฟสอันนั้นคือดูกล้องปะ
มันจะพา โอ้ อันนี้เดินเออทำงานไปทำงานไปดูทำงานให้มัน เดี๋ยวไม่เป็น
ไปแล้วเพื่อน เอ้ากดปิด
เฮ้ย ได้ไหมได้ไหม
ได้อยู่ได้อยู่
มาดูกันมาดูกัน
โอเคโฟสอยู่ไหนละ
เราดูได้เลยนะไปดู ตอนนี้ยังไม่เจออะไร
โอเค มันมีเก้าอี้พร้อมเลยแบบ มันมีท่อทำไมเรือดำน้ำเรามันดูอันนั้นจัง โอเคขอบคุณละ
เฮ้ยนี่ไง เรือละเรือละ อ้าวมันคืออีแทงเขียวอ่ะ
ไอ้เหี้ยเรือดำน้ำแมนนวลแต่สัตว์
นะ มันเคลื่อนที่เองนะนั่นน่ะ
เรือดำน้ำ
ติดไม่ได้ด้วย เฮ้ยเจออะไรเจออะไร
เฮ้ยมันขยับอยู่โฟสขยับเรื่อย
มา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 ดูมาดูมาดู มึงทำเสร็จแล้วก็สต็อกไว้อย่างนั้นแหละมันเพิ่มเยอะอยู่
ๆไหนๆมาเนี่ย มาละมาละ ไอ้โฟสตัวอะไรวะ แต่มันอยู่เดี๋ยวนั้นนะ
ยังไม่มียังไม่มี
โอ้ distance สามหลอดแล้ววะ
เดี๋ยวกูไปเพิ่มพลังงานให้
<laughs> เอา camera offline โค้ด
เอา อะ
camera offline เหรอ เอาดับไปเลย
แต่รอก่อนรอก่อน มาละ ออกมันเคลื่อนมันเดินอยู่
เมื่อกี้ไม่หยุดไปเลยอ่ะ ไม่เอาดับอีกแล้วไอ้เหี้ย
มีอะไรบอกคุณแล้วกันเดี๋ยวกูไปดูพลังงานก่อนพลังงานมันในนั้นได้
โอเคเพื่อน
It's okay man
It's okay ว่ะ
มันเลี้ยวไปไหนวะ
อืม ยังเจอเรื่อยๆว่ะเพื่อนเดินเรื่อยๆตอนนี้ไม่มีอะไรน่าห่วงนะครับ น่าจะมีห่วงก็คือตรงไฟนี่แหละ
อืม
โอเค
โอเคกูสต็อกพลังงานแล้ว เอ๊ะอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไร distance เป็นสาม
มันจะมีอะไรมาขวางปะ
ใช่มีของจริงด้วยมันคืออะไรกิ่งไม้อะ
เฮ้ย น่าจะกิ่งไม้แหละ กิ่งไม้
น่าจะกิ่งไม้หรืออะไรสักอย่างสะพานเหรอ
อ้าวโอ้
อ้าวชน
เฮ้ยไปดูพลังงานดิ
เอา
ฉันออกไปไม่ได้
เอาไปเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะไหนไหนไหน
ตันวะ
ตันตันเดี๋ยวคงยกกลับให้
มันเจอทางตัน เดี๋ยวไปดูไฟ
โอเคเขาไม่ล่าปิดไปแล้ว
เหมือนชอบเล่นระบบปั่นไฟนี่แค่กดปุ่ม
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอ้า
ไปดูดิไปดูดิไปดูดิ
ครับไปครับ วิ่งมาละเอ้า
อะไรวะนั่น
มันเหมือนจะเป็น อะไรสักอย่างอ่ะ
พืช
พืชมันเหมือนแบบอะไร ตัวลายๆอ่ะเหมือนงูทะเลอ่ะ
งูทะเลอะ
เออ งูทะเลจริงนะ
ยังไม่มีไม่มีจนกว่าจะมีแล้วขวางอ่ะมันจะขึ้นเขียวสามสามเขียวอ่ะ
เยี่ยม
จนกว่าจะได้ยินเสียงอะไรแปลกๆอ่ะแล้วค่อยกดอีกที ตอนนี้ก็รอไปก่อน
ห้อง
มันยังไม่ขึ้นเขียวเต็มอ่ะ
เคลียร์สองอันแล้วนะ เพราะกูรู้สึกว่าห้องนี้มันมีต้องมีอะไรสักอย่างแน่
นั่นดิ
มันไม่ทำแบบอย่างนี้หรอก ปิดไว้ก่อนแล้วกัน เออกูยังไม่เคยเห็นปลาพวกนี้เลยนะปลาแบบน้ำลึกอะ
อืม
ไม่เคยเห็นในชีวิตเลยถึงในพิพิธภัณฑ์มันก็ไม่ค่อยมีให้เห็นนะคน
โอ้จะเสียซากอะไรด้วยวะ
ส่วนมากเจอก็เจอเหลือแต่เป็นซากไปแล้ว โอเคโอ้ย แล้วมาห้องไฟพบกันทำไมนี่ โอเคกำลังเดินเรื่อย
มันมีแต่พื้นดินน่ะ
ๆเนี่ยชีวิตติดดินไงพจน์
ติดดิน
<laughs>
อ่า
เดี๋ยวไอ้โฟร์บอกว่าเฮียชีวิตใช้ชีวิตอย่างเราอะ
อืม เขียวเขียวเขียวขึ้นเขียวขึ้นเตรียมตัวเว้ย
เดี๋ยวดูนะ โอเคกูไปดูไฟรอแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเตรียม เออติดปั่นไฟรอเลย
กู
ไว้งั้นแหละไว้งั้นแหละ
ปั่น ปั่นไฟจนปุ่ม E กูขึ้นเลยอะ
ซ้ายมีอะไรอ่ะ
ไหนอะ ซ้ายอะ
อืม
เอ้ยด้านหน้ามีอะไรอะเอ้ย2 ขีดแล้ว ด้านหน้าเหมือนปลาใช่ไหม
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
หรือเปล่าวะ
ใช่มันเหมือนมีปลาอะไร มีโอ้ โอ้ย
โอ้ยชน พอดีเลยปลา
มันว่าอะไรวะนั่นน่ะ ปลา
ไอ้ปลาไหลมอเล่
ชุปา ชุปาคาปลา
ชุปคาบราเดี๋ยว
ไปไปเพิ่ม
มันเป็นสัตว์บนบกไม่ใช่สุปคาบราเนี่ย
เอ่ออาจจะอยู่ในน้ำก็ได้
ไอ้เมสซี่เจ็ดสีพด
เออพี่เจ็ดสี เออเสียงอะไรอ่ะ
ฮะเอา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 ไฟกระตุกเอาเมื่อกี้ออฟไลน์
อ้าว
อะไรวะ
เปิดไม่ได้กูเปิดคาเมล่าไม่ได้ ข้างๆเป็นอะไร
เอาเชีย เอาเชียสำรวจโฟสำรวจ
ควันควันขึ้นควันขึ้น ด้านหลัง
อ้าว อะไรนะควันขึ้น
เออ อ้าว
กูได้ยิน
กล้องเขา
อ้าวเฮีย เรือดำน้ำกูเริ่มแตกอะเอ๊ะ ไอรอนลัก
ไอ้ร้อนหลังกู
<laughs> แต่ไอรอนลักนี่ไม่ทำอะไร
มึงมาดู มึงดูควันมึงดูควันตรงนี้ดิ
รอยปรินิดนึง
ปีนิดนึงด้วยนะ หรือไม่ไอ้ปีนิดนึงกับกูโคตรเกลียดเลย
ไม่เป็นไรหรอก มันไม่ใช่น้ำทะเล เราก็เป็นส่วนหนึ่งของไททานิกได้นะ
เอ๊ะ
นี่เราอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของไททันก็ได้นะ
โอเคต่อไป
โอเคอีก
ดูซิมันต้องลองรอด้านซ้ายมันเหมือนจะมีอะไรด้วย
อันนี้มีแต่ปะการัง อ้าวโฟร์สองรูแล้ววะ
เข้าสมบูรณ์เลยเหรอ
สองรูแล้ววะนะไอ้ท่อห้องคนขับอะ
เอาบ้าเอ้ย
สองรู เออฉันจะกลับไปหาลูกเมียฉันยังไง
เฮ้ย อะไรอ่ะ ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่ เฮ้ยมีอะไรด้วย เพื่อนพี่ผ่าน
ไหนวะ โฟร์
บนขวาบนขวา
เอาคาวาร่าหายไปแล้ว
แล้วมันตัวใหญ่แล้วมันตัวใหญ่เลยนะ
โฟร์เรือของเรา
ไปดู
คงไม่ระเบิดสิ
ดูพลังงานไปดูพลังงาน
ไปดูได้แล้ว
เนี่ย
โอเค หายไปแล้วโฟร์
ต่อใกล้อีกสองอันน่ะอีกสองอันที่เรายังไม่ค้นพบ
ตอนนี้ไม่เจอแต่กิ่งไม้ด้านล่าง งอกเลยเอา แม่งเลย
นี่แหละครับบอดี้บ็อก
เราก็ไม่ได้เจออะไรมากกว่านั้นเลยนะเอา มีท่อหนึ่งอัน ตัวนู้นก็ท่อหนึ่งอัน เออ เยียบ
เฮ้ยเตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
อีกไม่นานเรือเราคงแตก อีกไม่นานเรือเราคงแตก
กดไปเลย
ไม่ต้องห่วงครับมัน สภาพเราจะเหมือนไอรอนรักนะฮะ
เออ
ไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวผมแคสทีหลังไอรอนรัก
คิดว่าไอรอนไลน์จะมีในชีวิตจริงไหม
เฮ้ เอ้ยถึงแล้วพด
อืม
ถึงแล้ว ดูแล้ว
บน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 
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ
คือที่อะไรวะนั่นอ่ะ
ปะการัง ว่าแมงกะพรุนวะ
อืม ไม่รู้อ่ะ
แมงเฮียสาหร่ายบินได้ พดมันอยู่ด้านบนเราอะเอาคามาล่าหาย
อ้าว แต่เราน่าจะขึ้นที่ผ่านมั้ง
ดีแล้วที่ไม่ชนมันเนี่ย แต่แม่งชนแม่งเป็นสองรูแล้วตอนนี้ โอ้ทำไมมันมืดลงเรื่อยวะ เมื่อกี้ยังสดใสอยู่เลยเฮียพื้นน่ะทำไมตอนนี้พื้นมันเป็นโพรงไปวะ อีกไม่นานเราก็จะไปเป็นแบบ
อืม
Alice in Wonderland แล้วคน
เฮ้
แต่รู้หรือเปล่าว่าอลิสเดี๋ยวนี้แม่งไม่ใช่ Alice in Wonderland ที่เป็นแบบสาวแบบเด็กผู้หญิงน่ารักน่ารักนะเว้ย ปัจจุบันนั่งเธอไปถือปืนเลยเฮีย
อ่า
ขับ BM ถือปืนเลย
เนี่ย
ไม่ใช่อลิสที่เรารู้จักแล้วพวก
เฮ้ย
เหี้ยกลายเป็นแกทีฟออโต้ไปแล้ว
เพื่อนกูมาเล่นแกลิบักหว่า เอ๊ะ อ้าวมันแหลกอ่ะ
ไอ้โพส
น้ำมันไหลทะลักเฮ้ย
เอาไหนไหน
ปัดไฟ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 
ปัดแล้วผู้ปัดเมื่อกี้ เจ้าอีกเหรอ
เตรียมเตรียมดูเตรียมดู
เดี๋ยวว่าน้ำไหลวะไม่เห็นเหี้ย
ด้านหน้ามีอะไรด้วย เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอะไรอ่ะ โอ้หาย
ไปรอก่อนรอก่อน
เนี่ยไม่ใช่คามาลาออฟไลน์จบเลย ถึงแล้วถึงแล้วโฟส กดละ
ไปรอก่อนรอก่อน
มาละ
ด้านหน้าดูอะไรอ่ะ
อะไรหน้า เฮ้ยมันขยับได้ด้วย
นั่นดิ
แบบว่ามันจะไม่มี jump scare มาหน้ากล้องหรอใช่ไหม อ้าวคามาลาออฟไลน์ไปแล้วไม่มาให้ดูอะ
เอ้า ไม่กูดูเลยแสดงว่าเหลืออีกนิดนึงอ่ะ
เราเหลืออันเดียวสุดท้ายละ ดูไฟสิ โอ้กำลังอันนั้นเลย
มันก็เพิ่มเยอะอยู่
ใช่เพื่อนมันเพิ่มเยอะไปแต่มันก็ลดไวเช่นกันเพื่อน ท่อมันอยากซ่อมท่อตรงนี้ไอ้ เด็กควันสีแดงด้านในไม่ควันสีดำเว้ยชอบ
เอ้า เอ้ยเอ้ยมาดูนี่มาดูนี่
เอออะไร
มันเปิดเอง อะไรอ่ะ
อะไร ค้างเหรอ
เอ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะด้านหน้า ผ่านมาไม่
ยังไม่เห็นเหี้ยยังไม่เห็นเหี้ยเลย
ด้านหน้าด้านหน้าเห็นไหม
โพส ไอ้โพส เออ
เอิมเอิม
เออ
อ้อ
โอ้ยเหี้ยคำว่าอะไรให้ซะอ๋อ
ไม่ใช่พลังงานไม่ใช่พลังงาน
โพส
ไม่ใช่ทำอะไรอ่ะ น้ำเต็ม Review not survive thank you for your cooperation โอเค ลาก่อน
โอเคไป
มองหน้ามองหน้ากูมองหน้ากู
โอเคมาแบบผีตายโห้งเลยเอา
ได้เวลาโดนแรงดันมหาศาลแล้วไอ้หนุ่ม
กูอยู่ตรงนี้วะ น้ำเข้าโพส ขอบคุณสำหรับการเล่นนะฮะสำหรับไอรอนล้างในค่ำคืนนี้ก็
อ่ะ <laughs>
ไอ้เหี้ย2 วันต่อมาไอ้เหี้ยเป็นคนพบศพเราไว้ <laughs> เราจะเป็นหนึ่งใน
มันจะพบศพยังไงอ่ะ
เอ็ดไม่พบหรอกอย่ามันจะกลายเป็นหนึ่งในนักเรือนดำน้ำไททันอะไรอย่าง
<laughs>
<laughs> ก็เป็นไงก็บ้างครับสำหรับ กีมอสในวันนี้ในคืนนี้นะฮะ ก็หวังว่าจะ <laughs> รับชมกันอย่างสนุกนะฮะใช่ไหมโค้ช เดี๋ยววันหน้าๆเนี่ยเราอาจจะแบบเอา แบบอะไรมาเล่นก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคอมเมนต์ด้านล่างแล้วก็อะไร
มี
แล้วก็แนะนำเราได้นะ
เงียบเลย
ไม่ก็เราก็จะให้คุณดีเจมาเล่นด้วยใช่ไหมเชฟโฟร์
อ่าฮะ
เอาดีเจมาเล่นด้วยนะซึ่งผมมีแบบหนึ่งที่อยาก present มากเลยแต่เก็บไว้เล่นหลายคนดีกว่านะ ถึงมันจะแบบเล่นหลายคนมันจะไม่ค่อยน่ากลัวนะแต่เชื่อผมนะแบบนี้มันโคตรน่ากลัว แล้วรอดูว่าครั้งหน้าจะเป็นแบบอะไรนะผมก็รอติดตามต่อไปกับ Aten Creative นะโอเค ชอบกดแชร์ไลค์กดแชร์นะโอเค
อยู่
ไปเถอะไปนะครับ <laughs> โอเคโฟร์ลาก่อนทุกคน
แค่ตัวเดียวแค่ตัวเดียว ขอละกาเวล เออ โอ้ในที่สุดนะฮะ